คุณคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับกันแน่คะ คำถามนี้คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะตัดสินใจทำงานประจำเกี่ยวกับด้านการขายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น อี พี นะคะต่อมาจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยได้พูดถึง call center ไปนะคะส่วนสำหรับในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่มีความคล้ายกับ call center แต่ก็ไม่เหมือนสักทีเดียวนะคะอาชีพนั้นนะคะเกี่ยวข้องกับการกริ้งนะคะโทรศัพท์เช่นเดียวกันนะคะมันก็คือ Telesales สำหรับในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Telesales กันนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จัก Telesales กันก่อนเลยดีกว่านะคะ Telesales คืออะไรนะคะเดี๋ยวจะแปลแบบแยกคำดูนะคะ tele เนี่ยเป็นรากศัพท์นะคะมาจากภาษากรีกนะคะหมายถึงไกลหรือห่างไกลนะคะในขณะที่คำว่าเซลนะคะหมายถึงการขายนะคะเมื่อสองคำรวมกันนะคะจึงหมายถึงการขายทางไกลหมายความว่าอะไรหมายความว่าการขายนั้นนะคะคุณไม่ต้องไปเจอตัวลูกค้าไม่ต้องเห็นหน้าลูกค้านะคะเพียงแค่ยกหูโทรศัพท์กริ้งนะคะโทรหาลูกค้าเพื่อที่จะขายสินค้าและก็บริการผ่านทางโทรศัพท์นั่นเองค่ะหน้าที่ของ Telesales นะคะง่ายๆเลยนะคะแค่โทรหาลูกค้านะคะเพื่อจะนำเสนอสินค้าและบริการนะคะโดยรายชื่อนั้นนะคะจะได้นะคะจากบริษัทนะคะเป็นคนให้มาเนาะทีนี้คุณสมบัติของการเป็น Telesales นะคะคุณจะต้องมีทักษะของการพูดที่ดีคือมีวาทศิลป์ในการพูดมีศิลปะในการพูดมีศิลปะในการโน้มน้าวใจคนนะคะพูดยังไงก็ได้นะคะให้ลูกค้ารู้สึกคล้อยตามให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะได้สินค้าแล้วก็อยากจะใช้บริการของบริษัทหรือองค์กรนั้นๆนะคะที่คุณอยู่นี่คือหน้าที่ของ Telesales ทีนี้นะคะเรามาดูความแตกต่างนะคะระหว่าง call center กับ Telesales นะคะว่ามันต่างกันยังไงนะคะย้อนไปที่ต้นคลิปนะคะทุกคนที่ได้ถามไปนะคะว่าคุณคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับกันแน่คะนะคะตอบตัวเองได้หรือยังคะในกรณีที่คุณคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายรับนะคะคือชอบอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆนะคะรอให้เป้าหมายนะคะหรือว่ารอให้เหยื่อนะคะมาพุ่งชนตนเองนะคะแนะนำให้ทำ call center ค่ะคนเป็น call center นะคะคุณไม่จำเป็นต้องขายสินค้าและบริการเลยนะคะเพียงแค่คุณใช้ทักษะนะคะเห็นอกเห็นใจนะคะคือทำยังไงก็ได้นะคะให้ลูกค้าเนี่ยพอใจในการให้บริการของคุณคือสามารถที่จะตอบข้อสงสัยแล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้นะคะนี่คือหัวใจของ call center เลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะเย็บๆนะคะบอกโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษนะคะของสินค้าของบริษัทของคุณได้อีกเช่นเดียวกันนะคะถ้าลูกค้าประทับใจนะคะแน่นอนว่ามาซื้อซ้ำค่ะอย่างที่สองนะคะกรณีที่คุณคิดว่าตัวเองนะคะเป็นฝ่ายรุกนะคะคือมีนิสัยนักล่านะคะชอบเข้าหาเป้าหมายพุ่งชนเป้าหมายด้วยตนเองนะคะแนะนำให้ทำ Telesales เลยนะคะก็คือกดกริ่งนะคะโทรหาลูกค้านะคะเพื่อเสนอขายสินค้าและบริการเพียงเท่านี้เองค่ะนี่นะคะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รู้รู้จักกับอาชีพ Telesales มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชื่นชอบนะคะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจดิฉันในการทำคลิปต่อไปนะคะสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจได้ที่ช่อง YouTube นี่เลยนะคะ Mc Pangky Proudly Present ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ